ใต้ร่มเงาแห่งความร่มเย็น ในเรื่องการปลูกความเมตตาให้มีในตนเอง และแผ่ขยายไปสู่ผู้อื่นนั้น สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี เป็นผู้ที่ชื่อว่าได้ใช้เมตตาธรรมเพื่อการรังสรรค์สังคมให้งดงามเป็นอย่างยิ่ง โดยท่านอาศัยความเมตตาธรรมเป็นแกนกลางในการพัฒนาบุคคลรอบข้างให้มีความสงบร่มเย็นเป็นแนวทางเสมอมา และด้วยอานุภาพแห่งความเมตตาที่ท่านมี จึงช่วยให้คนรุ่นต่างๆ ได้เรียนรู้ปฏิปทาอันงดงามของท่านตราบจนปัจจุบัน มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เกิดเหตุอันไม่งามในความเป็นพระลูกวัดของท่าน เพราะถูกความโกรธเข้าครอบงำ มีพระคู่หนึ่งกำลังตั้งท่าจะทะเลาะกันถึงขั้นวางมวย ท่านที่ถูกท้าก็แสดงเจตนาให้ฝ่ายตรงข้ามรับทราบ เราไม่เคยกลัวท่านหรอก เราก็ไม่เคยกลัวเหมือนกัน คู่กรณีร้องตอบโต้ เสียงที่ทั้งคู่กำลังเปล่งประกายแห่งความโกรธ ดังไปถึงกุฏิที่ท่านอยู่ ท่านสมเด็จได้รับฟังถึงความเก่งที่ทั้งสองเถียงกัน อันเป็นการไม่เหมาะในความเป็นพระ จึงได้คิดที่จะอบรมพระทั้งสองรูป ด้วยวิธีการของผู้มีเมตตาธรรม ท่านสมเด็จได้จัดดอกไม้ธูปและเทียนใส่พาน แล้วเข้าไปท่ามกลางระหว่างพระทั้งสอง หลังจากนั้นก็ประนมมือกล่าว อ้อนวอนฝากเนื้อฝากตัว พ่อเจ้าประคุณ พ่อช่วยคุ้มครองฉันด้วยเถิด ฉันขอฝากตัวกับพ่อด้วย ฉันเห็นประจักษ์แจ้งแล้วว่า พ่อคุณทั้งสองเก่งเหลือเกิน เก่งแท้ๆ พ่อเจ้าประคุณเอ๋ย ขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ด้วย พระทั้งสองพอเห็นท่านสมเด็จแสดงอาการอย่างนั้น ก็ถึงกับวงแตกด้วยความละอาย จึงเลิกทะเลาะกันทันที ต่างรีบกลับเข้ากุฏิแล้วสงบสติอารมณ์ พิจารณาการกระทำของตัวเอง แล้วทั้งสองก็มากราบขอโทษท่าน ฝ่ายท่านสมเด็จก็คุกเข่ากราบพระทั้งสองคืนบ้าง จนทำให้พระทั้งคู่รู้สึกละอายใจยิ่งนัก ต่างกราบกันไปมาอยู่อย่างนั้นจนเหนื่อย จึงได้เลิกราจากกัน พร้อมกับทั้งคู่กล่าวปฏิญาณตนว่าจะไม่ทำอย่างนี้อีกต่อไป อีกครั้งหนึ่งที่แสดงถึงความเมตตาของท่านสมเด็จก็คือ เมื่อครั้งในหลวงรัชกาลที่ 4 นิมนต์ท่านไปในงานราชพิธี แต่ด้วยความเป็นพระที่เรียบง่าย สมเด็จจะนุ่งห่มจีวรที่คร่ำคร่า ทางพระราชวังจึงนำไตรจีวรแพรเนื้อดีไปถวายก่อนวันงาน พร้อมกำชับท่านว่าให้ครองผ้าไตรชุดนี้เท่านั้น ครั้นถึงวันงาน เวลาก็จวนใกล้เข้ามาทุกขณะ แต่ก็ยังไร้วี่แววของสมเด็จ ในหลวงจึงตรัสเรียกมหาดเล็กให้ไปตามโดยด่วน พอมหาดเล็กไปถึงกุฏิก็พบว่า สมเด็จนั่งอยู่ข้างๆผ้าไตรจีวรแพร โดยมีลูกสุนัขนอนทับอยู่ ท่านจึงกล่าวแก่มหาดเล็กว่า อย่าปลุกลูกสุนัขนะ เกรงใจเขา ปล่อยเขานอนหลับให้สบายเถอะ เมื่อสมเด็จไม่ปรารถนาที่จะปลุกลูกสุนัขให้ตื่น มหาดเล็กจึงจำต้องนิมนต์ให้ท่านครองจีวรคำคร่ามาร่วมพิธีตามเดิม เมื่อรัชกาลที่ 4ทอดพระเนตรเห็น ก็ทรงไม่พอพระทัย แต่พอทรงทราบความจริงถึงสาเหตุที่มาช้าและครองผ้าไตรจีวรเก่าแล้ว ก็ทรงให้ศรัทธาในสมเด็จเป็นทวีคูณ เมตตาธรรมจึงเป็นมหานิยมชนิดหนึ่งที่แต่ละคนพึงสร้างให้มีในตน เพราะเมตตาธรรมย่อมช่วยค้ำจุนโลกให้มีความสงบร่มเย็นเสมอ ข้อคิดจากการให้ สิ่งที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ตนเองและสังคมสงบร่มเย็นร่วมกันนั่นก็คือ ความมีเมตตาธรรมต่อกัน อันหมายถึง ความปรารถนาดี ความคิดที่จะให้ผู้อื่นมีความสุข เพราะความเมตตาเหล่านี้เปรียบเสมือนการนำน้ำมาหล่อเลี้ยงสิ่งต่างๆ ให้มีการเจริญเติบโตด้วยความชุ่มชื่น เพื่อการเติบโตอย่างงดงามในตนเอง และพร้อมที่จะแผ่ขยายความร่มเย็นไปสู่ผู้อื่นในโอกาสข้างหน้า ด้วยเหตุที่ความเมตตาเป็นเหมือนสิ่งที่คอยเชื่อมโยงใจสู่ใจ มิตรภาพสู่มิตรภาพ คนเราจึงพยายามสรรหาวิธีการที่จะปลูกความเมตตาให้เกิดขึ้นในตัวเอง เพื่อการสัมพันธ์กับสิ่งรอบข้าง ให้เกิดความรู้สึกที่อบอุ่น และเปรมปรีต่อกันและกันตลอดไป
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม